สมุนไพรเดอะไลน่าทุกตัวหนูใช้คำว่าทุกตัว ตอบโจทย์จริงๆนะคะ ตอบโจทย์มากๆ และดีต่อสุขภาพทุกเพศทุกวัยเนี่ยอย่างหนูเห็นน้องรุ่นใหม่มา หนูดีใจมากเลยนะหนูยังบอกว่า เออ ยังคุยกับท่านเอ่อท่านประธานเลยว่าเนี่ยอย่างน้องรุ่นใหม่นะหนูแบบหนูตกใจมากว่า จริงๆไอ้ธุรกิจเครือข่ายอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์หรืออายุเยอะมาแล้ว ไม่ใช่เลยนะคะ น้องๆรุ่นใหม่ สามารถทำธุรกิจนี้ได้ สามารถเติบโตจากตรงนี้ได้โดยที่แบบผลิตภัณฑ์เรามันดีอยู่แล้ว มันขายได้ของมันในตัวอยู่แล้วณตอนนี้จุดเริ่มต้นของเรามันสามารถเลี้ยงเราไปได้ตลอดชีวิต อาจจะมากกว่า สิบยี่สิบ ปีด้วยซ้ำมันอยู่ที่ว่า เรามองเห็นคุณค่าของมันมากแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ มันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่ใช้ว่าคำว่าแบบ เป็นแบบ big business เลยว่าต่อให้ตำแหน่ง จะเริ่มจาก มาเป็น bronze เออจาก bronze มาเป็น silver จาก silver มาเป็น gold แต่หนูเชื่อนะคะว่าตำแหน่งเล็กๆเนี่ยคือพื้นฐานเลยที่จะทำให้ธุรกิจเราเติบโตขึ้นได้ ถ้าไม่มีตำแหน่งเล็กๆ หรือไม่มี member เล็กๆ ที่เกิดขึ้นแต่ละวันแต่ละวัน หนูเชื่อว่า มันจะไม่เกิดพลังมากมายขนาดนี้นะคะ อันนี้หนูก็ต้องขอฝากพี่ๆทุกๆท่านเลย โอ้ยเรียกพี่ๆเลย เพราะว่าดื่มเดอะไลน่าแล้วแล้วเด็กกันทุกคนนะคะ ดูอายุน้อยกันทุกคน ส่วนประสบการณ์ที่หนูได้ดื่มกับตัวเอง อันนี้หนูจะเป็นคน หนูต้องบอกก่อนว่าตัวหนูเองอะ เราเราเราส่วนใหญ่เราจะทำงานโดยใช้แรงกำลังอย่างที่หนูบอกว่าหนูจะต้องมีการบู๊และต้องแบบ action ตลอดเวลา ฉะนั้นร่างกายมันจะต้องมีการ work out ตลอด พอเราเริ่มแบบทำมาเรื่อยๆมันอาจจะมีหยุดบ้างนะมันบางทีมันขี้เกียจอ่ะมันบอกหนูออกกำลังกายทุกวันไม่ไหวจริงๆ บางทีก็อยากแบบเออวันไหนไม่มีงานเราอยากนอนเราอยากแบบนอนแบบบ้างอะไรเงี้ยอยากแบบชาร์จตัวเองไปแบบนั้น แต่มันไม่ได้ เพราะเราบทบาทเรามันไม่ใช่บทบาทที่แบบคนอื่นเขามานั่งทำกัน เราต้องใช้แรงกำลัง เราต้องใช้ทั้งสมอง มันเกิดความเหนื่อยล้ามากๆนะคะพี่ๆอย่างแบบหนูจะไม่ได้นอนใช้ใช้คำว่า เราไม่ได้นอนปกติเหมือนทุกคน ทุกคนอาจจะนอนแบบสี่ทุ่มแล้วก็นอนหลับแล้วก็ตื่นเช้า แต่หนูไม่นะคะ หนูนอนตีสาม ตีสามหนูตื่นเช้าเพื่อที่จะต้องทำงาน โอกาสที่ร่างกายมันจะโรยลาหรือมันอาจจะแบบรู้สึกว่ามันดาวมันมีนะคะ ถึงจะอายุน้อยอาจจะอายุไม่มาก ทุกคนมีโอกาสที่จะป่วยได้ ทุกคนมีโอกาสที่จะเหนื่อยหรือจะล้าได้ เป็นเหมือนกันค่ะ แต่พอเนี่ยท่านประธานแนะนำมาบอกว่าลองไหมลองลองลองแบบเอาสมุนไพรไปลองดู แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันดียังไงหรือมันอะไรก็ค่อยบอกแม่แต่ถ้าไม่ดีก็บอกกัน นะคะหนูก็แน่นอนค่ะต้องเทสด้วยตัวเองก่อนก่อนที่เราจะบอกต่อคนอื่นและก็เทสด้วยตัวเองและที่สำคัญเลยปลายปีหนูจะบอกเลยว่าปลายปีหนูก็จะมีงานของที่บ้านก็คือเป็นธุรกิจของที่บ้านด้วยก็คือจะมีการจัดดอกไม้นะคะเป็นร้านจัดดอกไม้เป็นร้านที่แบบเอ่อเอ่อขายเกี่ยวกับเทศกาลค่อนข้างยุ่งหนูใช้คำว่ายุ่งมากๆนะคะยุ่งมากๆเลยแล้วหนูเองเนี่ยจะเป็นเมนหลักในการทำงานตรงนี้ก็คือจัดดอกไม้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่อรับปริญญา อาจจะเป็นแบบช่วงวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยงานมันก็จะต่อเนื่องตั้งแต่เนี่ย พฤศจิกาเป็นต้นไปจนถึงมีนา การทำงานของหนูหนูจะไม่รับงานเลยช่วงนี้ก็คือหยุดไปเลยเพื่อที่จะไปเต็มที่กับงานที่บ้านแล้วการทำงานของหนูคือต้องยืน หนูเป็นคนที่นั่งจัดช่อดอกไม้ไม่ได้ก็จะยืนตลอดเวลาพอยืนมากๆหลอดเลือดดำเรามีปัญหา หลอดเลือดดำพี่ๆรู้ไหมว่าหลอดเลือดดำสำคัญต่อระบบร่างกายเรายังไง ทราบไหมคะ หลอดเลือดดำมีผล ต่อระบบหัวใจ สำคัญเลยเพราะหลอดเลือดดำเนี่ยมีหน้าที่ในการหล่อเลี้ยงเอ่อเป็นเส้นเลือดใหญ่ของหัวใจที่จะต้องเข้าไปไปปั๊มให้ร่างกายเราแบบ เอ่อมีมีมีกระบวนการของการไหลเวียนโลหิต ซึ่งหนูมีปัญหา งงใช่ไหมคะคนออกกำลังกายกับมีปัญหาระบบหลอดเลือดใหญ่ ทุกคนต้องประมาทไม่ได้นะคะต่อให้เราจะไม่ได้ทำงานหนักหรือเราอาจจะทำงานในส่วนของแบบ ไม่ได้ใช้แรงกำลังแต่โอกาสที่จะเกิด อะไรพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ทุกคนต้องรีเช็คตัวเองนะคะต้องรีเช็คตัวเองเพราะว่าหนูเป็นถึงขั้นแบบ ใช้คำว่าเกือบวิกฤต นะคะถ้าไม่ได้เดินไลน่าหนูจะไม่มายืนตรงนี้แน่นอนหนูเชื่อว่าวันหนึ่งหนูอาจจะหลับแล้วหนูก็ตุยไปเลยก็ได้นะคะเพราะระบบหลอดเลือดใหญ่เราไม่ดี นะคะ ทานยาก็แล้วก่อนหน้านี้ทานยาในการแบบให้ให้เออเขาเรียกว่าอะไรอะให้ลิ่มเลือดมันแบบสูบฉีดดีก็ไม่มีผลค่ะช่วยได้ชั่วคราว ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ วัดดวงเลย ถ้าเกิดแม่นาการันตีว่าเดินไลน่าช่วยได้เชื่อแม่อาเชื่อแม่ดูสักตั้งก็ลุยเลยค่ะหนูก็ดื่มเดินไลน่าขวดใหญ่ใช้คำว่าขวดใหญ่ตัวเดียวเลยนะคะเป็นสูตรหนึ่งที่หนูลองสูตรแรกดื่มไป อาทิตย์แรก รู้สึกว่า ร่างกายเนี่ยร้อนไปหมดเลย ร้อนเหงื่อออกเยอะมากๆ มันอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ส่วนหนึ่งที่มันทำให้ร่างกายเราตอบสนอง แล้วหนูจะบอกนะคะว่าถ้า ไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์อะไรก็ตาม ถ้าเราดื่มไปแล้วหรือรับประทานไปแล้ว ถ้าไม่รู้สึกอะไรอ่ะ บอกได้เลยว่า ร่างกายเราอาจจะ ไม่มีอาการหรืออาจจะไม่มีผลข้างเคียง แต่หนูจะบอกนะคะว่าทุกคนอ่ะจะได้รับเอฟเฟกต์ที่ มันเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่ายิ่งถ้าเป็นสมุนไพรที่ไม่มีส่วนผสมของเคมี ไม่มีสเตียรอยด์โอกาสที่จะเกิดเอฟเฟกต์กายไม่ต้องตกใจ หนูก็เป็นนะคะ แต่ทุกคนต้องอดทน ฉะนั้นถ้าบอกต่อพี่ๆทุกคนก็ต้องบอกให้ผู้ที่เขาได้รับผลิตภัณฑ์นี้เข้าใจด้วยว่ามันไม่ได้มาเกิดอาการที่ว่าแบบ ที่มันเกิดอาการเวียนหัวบ้างหรืออาเจียนบ้างแต่ละคนน่ะแตกต่างกัน นั่นน่ะคือการตอบสนองโรคซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าในทุกๆวันเราเจออะไรบ้าง ยิ่งใครที่รับวัคซีนหนูบอกได้เลยนะ เตรียมตัวนะคะ วัคซีนเนี่ยคือแบบตัวร้ายเลยที่ทำลายร่างกายเราแต่ละวันแต่ละวันค่อยๆแบบ เลี้ยงทำให้เราแบบรู้สึกว่าเรา จะแย่ ฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าตัวเองรับไปแล้ว มีอาการที่มันแปลกๆ พยายามรีเช็คตัวเองตลอด ถ้าตอนนี้หนูบอกได้เลยว่าเดินไลน่าช่วยได้ ช่วยในการขับพิษในร่างกาย ช่วยในการขับวัคซีนต่างๆ ที่มันเป็นเชื้อร้าย หนูใช้คำว่าเชื้อร้ายเลยนะ องค์การเอ่อองค์กรของทางแพทยสภาออกมาการันตีแล้วว่าวัคซีนที่ทุกคนรับไป มีเชื้อร้ายที่ทำให้เกิดโอกาสที่ร่างกายของทุกคนจะมีการทรุดโทรมลงได้ในวันข้างหน้า อยู่ที่ว่าพื้นฐานของแต่ละคนด้วยนะคะว่าแต่ละคนอาจจะแข็งแรง ต่างกัน โอกาสที่อาการจะเกิดมันก็ต่างกันนะคะตอนนี้ต้องระวัง แต่เราโชคดีแล้วที่เรามาเจอเดลน่าช่วยได้นะคะ พยายามดื่มให้เป็นประจำ พยายามดื่มให้แบบตลอดแล้วเราก็สังเกตตัวเองด้วยนะคะ